สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะครับรัชอูมนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวไอ้นี่เลย แชม อะไรวะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาสูตรคลุกคลิก รสต้มยำกุ้งน้ำข้นเป็นของฟิชโชนะครับโอเคก็คือว่าเมื่อวานเสาร์ผมเดินไปในเซเว่นที่ปาหวายใช่ปะผมก็ไปเจอไอ้ตัวเนี้ยมาเอ้ยดูเห็นมันน่าสนใจดีมันน่ากินดีเว้ยเส้นมันแบบเส้นใหญ่น่ากินดีนะแล้วมันเป็นของฟิชโชเนี่ยราคาประมาณ39 บาทผมซื้อมานะก็ผมอยากจะลองดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนแล้วก็มันจะน่าสนใจแค่ไหนซึ่งอย่างแรกเลยผมคิดว่ามันโอเคมันแปลกดีอ่ะคือมันอาจจะมีขายแค่ในเซเว่นอย่างเดียวก็ได้นะร้านค้าตามสะดวกซื้อที่เราแถวบ้านเราเนี่ยคงจะไม่มีขายหรอกโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็ดูว่ามันน่ากินแค่ไหนเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนกินโอเคไม่ให้ทำให้เพื่อนกินดิทำให้กูกินและพวกมึงดูกูกินกันโอเคเข้าใจไปละบ๊ายบาย โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็อยู่ตรงห้องครัวของบ้านผมแล้วนะครับโอเคผมก็จะมาทำไอ้นี่ให้เพื่อนๆดูกันว่ามันมีวิธีการทำยังไงขายกับมาม่าปกติไหมโอเคเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับไป แชมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาตาฟิชโชนะครับตอนนี้ผมก็ทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมทาน ได้ตามสะดวกตามสบายของผมแล้วนะครับโอเคตอนนี้ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลากันนะผมจะกินให้เพื่อนดูแล้วกันโอเคผมก็จะกินไปอย่างช้าๆนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมให้ดูเพื่อนดูชัดดีกว่านี่ชัดๆนะเพื่อนนะ ประมาณนี้เห็นไหม กล้องไม่ดีได้ไหมมึงนะงบน้อยงบน้อย ประมาณนี้เห็นไหมเนี่ย น่ากินไหมเพื่อนน่ากินไหม โอเคงบพอดีว่างบน้อยนะ <laughs> ทำคลิปแบบงบประหยัดโอเคเดี๋ยวผมมากินให้เพื่อนดูกันว่ามันอร่อยแค่ไหน โอเคครับนี่เป็นเส้นครับเส้นปลา คล้ายๆเส้นฟิชโชกนะคล้ายๆเส้นปลาฟิชโชกที่เรากินกันปกตินี่แหละแต่จะมันเส้นใหญ่กว่า เส้นใหญ่กว่าหนานุ่มกว่าแต่คือมันก็เส้นฟิชโชกปกติแหละแต่ผมกินดู ครับเลย เหมือนเอาปลาฟิชโชกับปลาท่าโร่อะเส้นมันอะเอามาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวประมาณนั้นเลย รสชาติเดียวกันเลย อร่อยนะ เนี่ย อืม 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 อร่อยนะไม่ใช่ว่าน่าเกลียดอร่อยมากๆเลยนะ มันเหมือนแบบว่าเรากำลังกินปลาฟิชโชกอะแล้วก็กับ น้ำต้มยำกุ้งอะผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากอร่อยมาก หาซื้อกินที่เซเว่นซองละ39 บาทอร่อยนะ มันจะหาว่า ไม่ยอมสดน้ำ อร่อย โอเคครับแล้วก็หมดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ อะไรวะเนี่ยมันชื่อว่าอะไรวะนึงดูก่อนนะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาสูตรขลุกขลิกรสต้มยำกุ้งตาพิโชคนะครับก็ถือว่าอร่อยพอสมควรเลยนะสำหรับผมผมคิดว่าอร่อยนะเพราะว่าเส้นมันน่ะมันคือเส้นปลาฟิชโชคที่เราเคยกินกันตอนสมัยเด็กๆจนถึงปัจจุบันแล้วก็น้ำต้มยำกุ้งอ่ะก็ถือว่าแซ่บ แซ่บอร่อยแล้วก็แบบว่าไงซีดซาดถึงตวงประมาณนั้นกูไม่รู้จะหาสันเขา กูงงคำพูดตัวเองมากเลยกูไม่รู้ว่ากูจะเอาคำพูดอะไรพูดไปดี ก็ถือก็รวมๆว่าถ้าสมมติคะแนนเต็ม10ผมให้8เลยนะเป็นรสชาติเป็นมาม่ามันไม่ได้เรียกมาม่าสิก็เรียกว่าเอาเรียกตามชื่อมันละกันก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาตาฟิชโชคอ่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาแล้วกันก็ถือว่าอร่อยในระดับที่ว่าสุดยอดอ่ะอร่อยมากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปซื้อกินได้นะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับใกล้บ้านท่านเลยซองละ39 บาทนะครับก็ถ้าสมมติใครจะซื้อนี่ก็ พูดอะไรดี โอเคไม่พูดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เดี๋ยวก็ไปต้มอีคอนกินแล้วกันโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็บ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมยังไม่ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย